Hold me close till I get up.
สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel แล้วก็ ท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชม ช่องเต่าภูเขา Channel ทุกท่านครับ สู่ง่ายๆสไตล์เต่าภูเขาวันนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ กลางวันยันกลางคืน ที่ สนามโดดร่ม ท่าเดื่อ หรือ สนามเขาจีนแล ที่หลายๆท่านรู้จักมักคุ้นกันดี บรรยากาศที่นี่ ไม่ซ้ำครับแต่ละวัน แสงสวยงาม ไม่ถ้าเปรียบเทียบในสิ่งที่ผมเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ ไม่แพ้บ้านท่ารฤธิ์นะครับ ความสวยงาม แตกต่างกันที่วิวหรือมุมมองจาก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเทือกเขาจีนแลเขาพระพุทธ ซึ่งมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ของผู้ที่จะมานั่งชิลๆชมบรรยากาศเสพธรรมชาติ ได้มาพักในห้วงของวันหยุด ห้วงเวลาที่สวยงามของที่นี่นะครับ นอกจากช่วงเช้าช่วงตีห้า 6 โมงเช้าถึง7 โมงแล้วก็ช่วง ตอนเย็นนะครับ ก็ประมาณ6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แสงสุดท้ายของวันก็จะสวยเป็นพิเศษ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม และก็หากมีโอกาสเชิญแวะเวียนมา นั่งชิวๆที่นี่ เขาจีนแล สนามโดดท่าเดื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่องเต่าภูเขา Channel ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เชิญ ชมธรรมชาติและความสวยงามที่ธรรมชาติได้ สร้างสรรค์ให้เรา ขอบคุณที่รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.